สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฐิติยา สายบัณฑิตนะคะ อยู่ห้องม หกทับหนึ่งเลขที่ สิบเก้า วันนี้จะมานำเสนอเรื่องรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ ค่ะ ความหมายของรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ หรือรังสี ยู วี คือรังสีธรรมชาติที่มีแหล่งกำเนิดส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์ ประกอบด้วย ยู วี เอ และ ยู วี บี และ ยู วี ซี ค่ะ เป็นรังสีที่มาพร้อมกับแสงแดดในชีวิตประจำวัน เป็นรังสีที่มีอันตรายต่อชั้นผิวหนัง และควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างมาก รังสีอัลตราไวโอเลต ยู วี คือรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวในคลื่น หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย นาโนเมตรค่ะ ค้นพบรังสีอัลตราไวโอเลต นักชาวเยอรมันค้นพบรังสี ยู วี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เขาสังเกตเห็นการทำให้กระดาษซูเปอร์ซิลเวอร์คลอไรด์มืดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อมันถูกสัมผัสกับรังสีที่มองไม่เห็นซึ่งอยู่ เหนือสเปกตรัมที่มองเห็นได้บนปลายสีม่วง เพื่อแยกความแตกต่างของรังสีเหล่านี้ออกจากรังสีความร้อนที่ค้นพบเมื่อปีที่ แล้วในส่วนอื่นๆ แหล่งกำเนิดรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ หนึ่ง ดวงอาทิตย์ รังสีอินฟราเรดที่แผ่จากดวงอาทิตย์มาถึงโลกจะมีความยาวคลื่นในช่วง ศูนย์จุดเจ็ด ลบหนึ่งร้อย โดยมีบางส่วนถูกสะท้อนออกจากนอกโลกที่ทะลุผ่านเข้าชั้นบรรยากาศจะถูกดูดกลืนกระเจิงออก ด้วยอนุภาคก๊าซชนิดต่างๆ สมบัตินะคะ หนึ่ง ความยาวคลื่นอยู่ในช่วง สิบ ลบสี่ร้อย นาโนเมตร สอง ความถี่ประมาณ เจ็ดร้อย ถึง สามสิบ สาม พลังงานสูงกว่าแสงที่มองเห็นทำให้มีคุณสมบัติในการทำลายเซลล์ค่ะ ประโยชน์ของรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ หากได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตในปริมาณที่เหมาะสมก็จะทำให้มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีให้แก่ร่างกาย สอง ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคภายในน้ำดื่มและอาหารเครื่องมือต่างๆ สาม ช่วยรักษาโรคกระดูกและโรคผิวหนังบางชนิดได้ เช่น โรคด่างขาว โรคสะเก็ดเงิน โรคกระดูกอ่อนในเด็กค่ะ โทษของรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ การรับรังสีอัลตราไวโอเลตมากเกินควรก่อให้เกิดไม่ว่าจะเป็นเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ผิวหนังเหี่ยวย่น สอง ผิวคล้ำแดด ผิวไม่แดด หน้าหมองคล้ำ สาม เป็นฝ้าเกิดจุดด่างดำ ฝ้าแดง ฝ้าแดด กระ สี่ มีโอกาสในการเป็นมะเร็งผิวหนังค่ะ